เดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะ สักคนดู มาเด้อค่ะพี่น้อง วันนี้ตำส้มตำเด้อจ้า ตำบัก Lanttu เนาะพี่น้อง มะเขือเทศ มะเขือเทศพี่น้อง บีบีเอา โอ้ เฮาบ่มีมะละกอนะจ๊ะ เฮาก็ใส่อย่างอื่นแทน น้ำตาลนิดนึง น้ำตาล น้ำปลา ขามเปียก ปลาร้า อยู่ต่างประเทศถ้าบ่มี ถ้าหาซื้อมะละกอบ่ได้ก็เอา Lanttu แทนเนาะพี่น้อง แก้ขัด แก้ขัดเราไปก่อนนะจ๊ะ คุณชายถือกล้องให้ด้วยจ้ะ ตามด้วยมะนาว มะนาวเสร็จปุ๊บ แล้วก็ชิม อร่อย แล้วเราก็จะใส่ Lanttu ใส่ลงไป เส้นคือมะละกอเนี่ยพี่น้อง นี่ นี่ ลืมมะเขือ มะเขือพี่น้อง ใส่มะเขือลงไปเนาะ ใส่มะเขือลงไปด้วย มะเขือก็ซื้อมาจากร้านไทยเนาะจ้ะ ใส่มะเขือลงไป แล้วทีนี้เราก็จะมาตำนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะ สักคนก่อน น่ากินบ่ เตรียมเสิร์ฟจ้า เดี๋ยวดูพี่น้อง